เจริญธรรมครับ ผมป้อมสุรบุญนะครับ ผมได้สโลกธรรมของพ่อครูอันหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาก็ พ่อครูบอกว่าเกิดมาเพื่อทำงาน แล้วเกิดมาก็เพื่อตาย ผมยังนั่งคิดเลยว่าชีวิตเราเนี่ย ถ้าเรามีชีวิตที่มีคุณค่าแค่เกิดมาเพื่อทำงานกับมาเพื่อตาย เราควรจะทำงานอะไร แล้วก็ควรจะตายอย่างไรให้มีคุณค่านะครับ พ่อครูก็สร้างองค์ประกอบนี้ ให้ผมได้เรียนรู้การเกิดมาเพื่อทำงานเพื่อการสละความอยากได้อยากมีอยากเป็นของเราที่ไม่จำเป็นแล้วก็เสียสละแรงกายแรงใจของเรามาทำประโยชน์ทำกุศลให้กับผู้อื่นแล้วก็ชำระบาปในใจตัวเองนี่แหละครับคือการทำงานของผมแล้วก็ตายพ่อครูก็ยังบอกว่า นั่นแหละคือชีวิตที่ตายอย่างมีคุณค่าถ้าคนเราทำดีที่สุดเราทำกุศลได้ดีที่สุด แล้วไม่ต้องกลัวกับอะไรก็จะตายอย่างมีคนมีคุณค่าครับขอบคุณครับ
ได้ธรรมะจากพ่อครูเยอะมาก คือเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่นับถือศาสนาพุทธนะคะ ในความหมายคือเป็นพุทธแค่ในบัตรประชาชน แต่ว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าพุทธแท้ๆเนี่ยเราไม่ได้ชอบพิธีกรรม ไม่ได้ชอบการพรมน้ำมนต์การสวดมนต์แบบพิธีกรรมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาฟังพ่อครูเข้าใจเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้ว่า พุทธะที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ได้ปฏิบัติจนกระทั่งเกิดมรรคผลกับตัวเอง ในความหมายก็คือว่าเราลดกิเลสได้เป็นลำดับลำดับอะค่ะแล้วก็เห็นความพ้นทุกข์ของตัวเองอะไปเป็นลำดับ โดยผ่านการปฏิบัติกับหมู่กลุ่ม มันก็เลยทำให้เราเข้าใจอะค่ะว่าสิ่งที่พ่อครูสอนเนี่ยถ้าเราปฏิบัติได้เราจะไม่รู้สึกหวั่นไหวหรือว่าเสียใจกับการจากไปของพ่อครูสมณโพธิรักษ์เลย เพราะว่า ธรรมะที่ท่านได้นำเอาของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาย่อยแล้วก็มาเผยแผ่ให้พวกเราได้รับฟังเนี่ยค่ะมันทำให้พอเราปฏิบัติ ก็มั่นใจว่าเราจะมีพ่อครูอยู่กับเราไปตลอด ถ้าเรายังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่นะคะ ก็เลยได้ฝึกฝนเรียนรู้ตรงนี้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่า พ่อครูนะคะบอกว่าลูกศิษย์พระโพธิรักษ์เนี่ยต้องยิ้มได้ในทุกที่ในความหมายก็คือว่าเราจะสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยที่มีความสุขให้กับตัวเองด้วย แล้วก็เป็นไปเพื่อการเกื้อกูลโลกเกื้อกูลตัวเองด้วยในความหมายก็คือพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยการปฏิบัติธรรมถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราหลุดพ้นแค่ตัวเราเองแล้วไม่ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเราอยู่กันเป็นสังคมโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ที่ได้มรรคผลแล้วจะไม่ทิ้งประชาชนค่ะจะไม่หนีจาก การทำงานกับสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะนำสิ่งเหล่านี้ที่พ่อครูทำให้เป็นตัวอย่างทุกบุญญวุฒิหมายเลขของพ่อครูก็จะเผยแผ่ผ่านตัวลูกๆเนี่ยแหละค่ะที่มีมรรคผลออกไปสู่สังคมค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมมาเรียนรู้จากพ่อครูนะฮะ ก็สิ่งที่ได้คือว่าพ่อครูก็พยายามฝึกฝนให้เราเนี่ยเป็นคนจน จนแต่ไม่อับจนนะฮะเราจนแต่ว่าเราจนเฉพาะตัวเราเองนะแต่ว่าส่วนกลางเราจะมีมากมีเหลือเฟือเพราะว่าส่วนหนึ่ง เรามาเพื่อให้กำลังกายให้กำลังใจให้กับหมู่นะการที่เราฝึกที่จะมาทำงานฟรีเพื่อที่จะให้เนี่ยการทำงานฟรีเนี่ยมันก็ก่อให้ ภาพรวมเนี่ย ได้เกิดมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่ได้เนี่ยก็คือว่าเป็นสมบัติของส่วนกลางเนี่ยส่วนกลางก็จะรวยน้ำใจรวยความดีตรงนี้แหละรวยทรัพยากรที่พวกเราสร้างขึ้นมาจากการให้ของจิตอาสาแต่ละคนให้แรงกายแรงใจให้แรงงานฟรีนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาฝึกฝนจากการให้เนี่ยก็ เป็นการลดกิเลสด้วยจากที่เมื่อก่อนเราเคยเอาอยู่เรื่อยๆเนี่ยการเอามันเอาไม่เคยพอสักทีแต่การให้เนี่ยมันให้แล้วมันจบมันให้เสร็จมันก็ไม่อยากได้อะไรแล้วใจมันก็เบิกบานสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พ่อครูพยายามสอนพวกเรานะฮะให้อยู่ในจุดอันนี้ให้ได้แล้วก็อยู่ในสาธารณโภคีก็อยู่ในหมู่มิตรดีนี่แหละเราก็จะได้เจอภาษาต่างๆพี่น้องเนี่ยได้ฝึกกายฝึกใจเราด้วยนะฮะ ว่าจะทำไง ฝึกกายฝึกใจคือว่าเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเราเนี่ยเราจะทำใจยังไงว่า เราไม่ทุกข์ล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ต้องเข้าใจเรื่องกรรมอีกอะไรทำนองเนี่ยนะฮะครับผม
ประโยชน์ที่ได้รับจากการที่ได้เป็นลูกหลานพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะทำให้ชีวิต ใหม่เกิดขึ้น ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากที่ เป็นชีวิตทางทุนนิยมนะคะ ต่อมาก็เข้าใจคำว่าบุญนิยม และก็ทำให้ชีวิตเรียบง่ายแล้วพอเพียงค่ะ รู้ว่าเราไม่ต้องหาอะไรมากมายชีวิตเราก็ต้องการแค่เพียงปัจจัยสี่เท่านั้น แล้วก็มิตรดีและความดี เหล่านี้เป็น ข้อมูลที่ได้จากการเรียนรู้จากคำสอนของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปจนตอนนี้ก็มาเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ธรรมะของพ่อครูเนี่ยเป็นธรรมะที่ ได้ผลจริงนะคะ ปฏิบัติตามแล้วสามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงนะคะทำให้เราสละความเห็นแก่ตัวได้ทำให้เราพึ่งตนเองได้ แล้วก็ทำให้เราแบ่งปันได้ค่ะ แม้สรีระสังขารของพ่อครูไม่อยู่ค่ะ แต่ธรรมะนะคะที่พ่อครูสอนพวกเราเนี่ยเราสามารถนำมาปฏิบัติได้สรีระสังขารของพ่อครูจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยไม่สำคัญนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเรานำความดีนะคะนำคำสอนของท่านมาปฏิบัติค่ะ เท่ากับว่าเราได้อยู่ใกล้กับพ่อครูตลอดเวลาค่ะ สาธุค่ะ
เรื่องราวของการ
นะครับ แล้วในวันนี้ผมก็คงจะต้องจดจำไปตลอดนะครับว่า
ฝึกสติสมาธิของตนเองให้อยู่กับตนเองมากขึ้น
เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
ฝึกฝนการเสียสละ
เป็นวันสำคัญของชาวอโศก
นะคะแล้วก็ทำให้เรา
นะครับ ในฐานะ
มีความสุขุมเยือกเย็นยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
คนหนึ่งนะครับที่
นี่คือสิ่งที่ได้จาก
นับถือ
พ่อครูค่ะ
พ่อครูนะครับเป็น
ธรรมะพ่อครูนะคะ
ในอดีต พ่อท่าน
ที่ได้ตั้งแต่ปูได้เข้ามาอโศก
พ่อครูโพธิรักษ์มีดำริ
แล้วก็ได้มาเรียนรู้
จะใช้เรือโคกใต้ดินลำนี้เป็นเรืออเนกประสงค์เป็นห้องประชุมบ้าง
ในการที่จะลดละ นะคะ
เป็นห้องเรียนของนักเรียนสัมมาสิกขาบ้างนะครับ
ลดละสิ่งต่างๆที่ วิถีชีวิตทางโลกที่เราไม่เคยที่จะปฏิบัติในการที่จะลดความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ
บางครั้ง นะครับ ก็มี มาใช้งานนะครับ
พอเราได้มารู้จักกับพ่อครูท่านแล้วก็ได้ฟังคำสอนในการที่จะ
แล้วก็ทำคอนกรีตรองรับเสร็จเรียบร้อยตามแบบที่มองเห็น นะครับข้างบน
อยู่แบบเป็นผู้
เรียกชื่อว่าเรือโคกใต้ดินครับ
มีวรรณะเก้าหรือเป็นผู้ อะไรคนจนนะคะคือเป็นผู้มีความพอเพียง
ตอนนี้พี่น้องของเรากำลังทยอยมาครับอาจารย์ วิชัย โอ้โห
ก็ทำให้วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปเป็นผู้ที่
มาเยอะมากเลยนะครับเก้าอี้ที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอต้องไปอาศัย
มักน้อยก็คือ มีสัมภาระที่เราคิดว่าเราน่าจะมีให้มากที่สุด
สะพานโค้งเป็นที่นั่งครับอาจารย์ เกินความคาดหมายอย่างมากครับท่านอาจารย์ประสานเกินครับกะเอาไว้ว่าเรา
เราก็สามารถมีให้น้อยได้ อาหารการกินเราก็สามารถลดละไม่เบียดเบียน
พูดคุยข้อมูลประมาณนี้ก็คงจะเสร็จพอดีกับพิธีแต่ปรากฏว่า
เนื้อสัตว์ได้นะคะ แล้วก็วิถีชีวิต
ไปจนหมดแล้วนี่
เราก็สามารถไม่ทำให้
พี่น้องเรายังเหลือเยอะมากเลยครับอาจารย์
ใจที่ทุกข์โดยไร้สาเหตุได้ก็คือไม่เบียดเบียนตนเองนะคะ
ครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยขึ้นมาครับ
สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้วิถีชีวิตเรา
ไม่เฉพาะพี่น้องประชาชนที่เป็นชาว
มีความผาสุกแล้วก็มีความมั่นคงที่จะเดินต่อไปข้างหน้าแล้วก็จะเดินตาม
ราชธานีอโศกหรือชาวอโศกเท่านั้นนะครับ พี่น้องประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี
สิ่งที่พ่อได้ มอบไว้ให้กับพวกเราก็คือได้ให้คำสอน
จังหวัดใกล้เคียง และจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ
ที่ทำให้พวกเรามีวิถีชีวิตและดำรงชีวิต
พอทราบข่าวจากสื่อต่างๆที่แชร์กันออกไป
ที่เป็นคุณค่าของมนุษย์คนหนึ่งที่ได้เกิดมาในโลกนี้ว่าเราจะมีชีวิตอย่างไรนะคะแล้วเราจะไปที่จุดไหนปลายทางนั้นค่ะ
ก็ทยอยมาครับอาจารย์เชิญครับ เพราะความดีความงามเพราะความ สุดยอดของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์นั่นเองครับสมบัติโลก
สาธุค่ะ
วัตถุสะ
สิ่งที่ได้จากพ่อครูสมณโพธิรัตน์ก็คือทิศทางในการดำเนินชีวิตในการลดกามและอัตตาค่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่ารางวัลที่ควรจะให้กับชีวิตก็คือการเสพค่ะ เสพกามเสพอัตตา แต่จริงๆแล้วรู้แล้วว่าสิ่งที่ไม่สุขไม่ทุกข์ การลดละกามและอัตตานำมาซึ่งความสุขที่ถาวรมากกว่าค่ะ สาธุ
เรียนธรรมสำนึกดีครับ การได้มาพบกับชาวอโศกโดยการนำของพระครู สมณโพธิรักษ์ ในชีวิตของผมนั้น ก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะได้มาเจอสิ่งที่มีความสำคัญในชีวิตขนาดนี้นะครับ จากที่เคยเป็นครูเคยเป็น คนทั่วๆไปนะที่อยู่กับโลกกับโลกีกับระบบราชการ แต่เมื่อเราได้มาพบเส้นทางที่เป็นสัมมาเส้นทางที่ถูกต้องที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เราก็ เริ่มปฏิบัติเลยนะครับแล้วก็ที่สุดผมได้ลาออกจากราชการเพื่อมาพิสูจน์ตัวเองในการเดินตามรอยของพ่อครูนะหรือคือปฏิบัติอย่าง เคร่งครัดขึ้นมาจนกระทั่ง เราได้ มั่นใจว่าในเรื่องของธรรมะนั้นคือสุดท้ายปลายทางของชีวิตนะก็คือความพ้นทุกข์ พยายามก็ จะพยายามลดละ นะสิ่งที่ติดที่ยึดถึงแม้ว่าจะ ไปได้ยังไม่ไกลเท่าไหร่นักแต่อย่างน้อยๆเราได้เข้ากระแสเราได้เริ่มในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว นะก็เชื่อมั่นว่า อนาคตของเราเราก็จะพยายามก้าวต่อไปนะครับเชิญทำครับ
ธรรมะที่ได้จากพ่อครูนะคะคือได้แบบอย่าง การทำคุณงามความดี แบบอย่างความเข้มแข็ง แล้วก็การใช้ปัญญาในการขจัดทุกข์ แล้วก็ปัญญาในการที่จะทำให้ชีวิตตัวเองนั้นก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆก้าวหน้าจากการละทิ้งสิ่งที่ เป็นปฏิกูลในจิตใจของเราจากสิ่งที่พฤติกรรมไม่ดีของเราให้ออกไปจากจิตวิญญาณของเราค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญหลังจากที่เราทำอย่างนี้ได้รู้สึกว่าการมีแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเพราะฉะนั้นเราก็จะ ตั้งใจภาคเพียรปฏิบัติให้เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง ทางจิตวิญญาณแล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็ใช้ปัญญา ในการกำจัดสุขทุกข์ออกจากชีวิตค่ะ
ได้ชีวิตใหม่ค่ะ ชีวิตที่ผาสุกเรียบง่าย หลวงปู่เคยพูดว่า สงบสบายอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใสมีใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละค่ะก็ได้ทั้งหมดจากที่หลวงปู่สอนมานะคะ ก็จากธรรมะของหลวงปู่ที่ให้มานะคะก็จะรักษาการนะคะบ้านเมืองของชาวอโศกนี้ไว้รอจนกว่าวันที่หลวงปู่กลับมาค่ะก็จะบำเพ็ญความดีนะคะเสียสละช่วยผู้อื่นต่อไปตามที่หลวงปู่สอนไว้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาถึงวันนี้สิ่งที่ได้จากท่านพ่อครู เป็นสิ่งที่เลิศจริงๆครับ ได้ยินคำว่าบุญนิยม แต่ก่อน ทำอะไรไม่ได้เชิงพาณิชย์ธุรกิจ ตั้งแต่ ประมาณ10 ปีนะครับที่รู้จักกับธรรมะของท่านพ่อครูสมณะของพวกเรา ทำให้ชีวิตของเราก็มีความสุขนะครับ ถึงแม้ว่ามีความทุกข์ผ่านไปเป็นวันๆแต่ก่อนก็ จะทำให้เราเครียดแต่เราได้ วันนี้นี่ บุญนิยมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับทำอะไรเป็นบุญ เน้นแล้วก็เข้าใจคำว่า ขาดทุนคือกำไรมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ดีใจมากได้มาร่วมคารวะท่านพ่อครูกับเพื่อนๆมิตรสหายสายบุญ เป็นพันๆคนนะครับอนุโมทนาครับ
เดินตามสำนึกดีครับเพชรแผ่นดินครับ มาคราวนี้ก็ต้องขอนะกราบพ่อครูสมณโพธิรักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนะได้สภาวะธรรมมากในอันนี้เราก็ได้มาเจอพี่น้องและสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราได้ นะ เรียกว่า ได้ทูตที่ทำให้เราเห็นเนี่ยนะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนะมาเจอญาติธรรม เก่าๆก็อายุมากนะพ่อครูก็เป็นรูปที่นะท่านได้สิ้นบุญไปก็ได้เห็นตรงนี้ทำให้ สะท้อนมาถึงตัวเองว่าเราไม่ควรประมาท นี่คือสิ่งสำคัญกับชีวิตว่าแม้เราหนุ่มๆอย่างนี้ไม่ควรประมาทเพราะคนที่อายุเยอะขึ้นไปเราก็เห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง มากขึ้นไปไปสู่ความตายนะมันก็จบสิ้นกันตรงนั้นไม่เหลืออะไรเพราะงั้นชีวิตของเราวันนี้ต้องไม่ประมาทนะบำเพ็ญวันนี้นะลุยบำเพ็ญเต็มที่นะเพื่อนะตอบแทนบุญคุณผู้ที่ได้ให้ธรรมะเรามาตอบแทนอาจารย์หมอเขียวตอบแทนบุญคุณของพ่อครูธรรมโพธิรักษ์เพราะงั้นวันนี้ก็จะสู้เต็มที่ในการบำเพ็ญนะปฏิบัติธรรมต่อไปเพื่อให้สู่สูงสุดชีวิตนี้ที่เกิดมาครับ สาธุ
ตั้งแต่ได้รู้จักพ่อครูมานะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าพ่อครูเนี่ย เป็นของจริงของแท้นะครับตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ได้ติดตามฟังธรรมของพ่อครูมาตลอดนะยิ่งฟังยิ่งปฏิบัติตามก็ยิ่งเชื่อมั่นว่าเนี่ยเป็นของจริงนะและสิ่งที่ได้ที่สุดก็คือสิ่งที่พ่อครูพูดอยู่เสมอเกี่ยวกับเรื่องโลกุตตรธรรมนะครับซึ่งมันสูญหายไปหมดแล้วแล้วก็พ่อครูเนี่ยเอาขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มันเกิดมีขึ้นบนโลกแล้วก็เป็นกลุ่มของชุมชนชาวอโศก มีสาธารณโภคีที่เป็นระบบ ชุมชนระบบเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกนะครับคือถ้าฟังแล้วอาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าใจงงๆอยู่นะผมขอเชิญชวนนะครับให้พี่น้องที่ได้รับฟังเรื่องราวนี้เนี่ยได้มาลองสัมผัสมาลองพิสูจน์เรียนรู้ดูนะครับขอบคุณครับ
กลับคารวะ คุณงามความดีของพ่อครูสมณะโพธิลักษณ์นะครับ เราก็ได้เห็นสัจจะแท้ๆก็คือการได้มาลดกิเลสเราก็ได้เห็นนะครับสิ่งที่ประทับใจก็คือระบบของสังคมสาธารณโภคีการที่มามีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สังคมโลกกำลังขาดแคลนนะครับและการที่จะมาทำสิ่งนี้ได้เราจะต้องมีการลดละเลิกกิเลสนะครับความฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยในสิ่งที่เกินความจำเป็นออกไปนะครับเราก็ได้มาฝึกสิ่งนี้ พ่อครูและพี่น้องชาวอโศกอาจารย์หมอเขียวนะครับได้พา ให้ผมเนี่ยได้ฝึกนะครับในการปฏิบัติ ทั้งกายวาจาใจที่จะลดละเลิกในสิ่งที่เกินความจำเป็น
เต้นเลียนแบบท่านก็ตัวใหญ่
ออก ไปนะครับพอเราฝึกได้ความมั่นคงทางจิตวิญญาณของเราก็เพิ่มขึ้น
ท่านไปสบายก่อน
เราก็สามารถจะพึ่งตนเองได้มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้โดยการทำเป็นแบบอย่างนี้เป็นระบบที่ดีงามมากนะครับระบบสาธารณโภคีเป็นระบบที่สังคมหมู่มิตรดีมาอยู่ร่วมกันตรงนี้ครับ
ก็ องค์จันทร์กับท่านได้ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อายุ 12 เราก็ได้เรียนหนังสือตอนเย็นๆเราจะมาซ้อมเพลงกันที่บ้านครูปอชื่นประโยชน์กับครูมงคลธรรมาที่เด็กหญิงจะกลับ
จะทำให้เราได้เห็นคุณค่า สาระแท้ของชีวิตทุกชีวิตที่มาอยู่ร่วมกันทำความดีร่วมกันและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
จะมีคุณวดาศรีวรนันท์ พี่มะลิอาลี องค์จันทร์แล้วก็ท่าน
ด้วยความสงบสันติสุขครับผม ก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่จะสนใจนะครับมาใช้ชีวิตแบบสาธารณโภคี
ก็ เก็บความทรงจำ
ก็มาลองตั้งตน
เก่าๆ
ฝึกกันนะครับโดยการมีศีลขึ้นมาและพัฒนาตนเองเป็นตามลำดับนะครับ
ที่ได้ เคย ท่านยังนุ่งกางเกงขาสั้นอยู่
กราบขอบพระคุณพ่อครู ที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้ฝึกและก็ได้พบกับความผาสุกที่แท้จริงและยั่งยืนกราบขอบพระคุณครับ
องค์จันทร์ก็ยังนุ่งผ้าถุงอยู่ ไปโรงเรียน ท่านก็เก็บ